มันอันนี้แล้วค่ะ พุ้น มันเฒ่าแล้วค่ะเพื่อนๆ พุ้น เฒ่าแล้ว พุ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอกค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ ปีน โอ้ ขึ้นเทิงเลยเด้นี่ ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ ห่างหายไปนาน กลับมาพ้อเพื่อนๆ อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เฒ่าแล้วค่ะ พุ้นน่ะ เฒ่าหมดแล้ว นี่ ไว้เป็นเชื้อค่ะ อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่ จะได้ไหมนี่ นี่ก็เฒ่าแล้วจ้ะเพื่อนๆ เฒ่าแล้ว ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วจ้ะ นิ่มแหม นิ่มหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาบ่ได้แล้ว นี่ เน่าหมดแล้วจ้ะ ป้ามันออกตะโดนแล้วจ้ะพี่น้องพุ้นน่ะ ออกตะโดนแล้ว เดี๋ยวมึงเด้อค่ะ สิได้บ่นี่ ได้อยู่จ้ะ ขาหักเลย ฝานอยู่นี่แหละจ้ะ มันจะได้เป็นเชื้อ มีแต่ไปแกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ นะ ดอกนี่นะ งามเลยค่ะ โอ้ งามค่ะพี่น้องคุณ หนักโอนโตนเลยค่ะ หนักคักคุณนะ แมงมุม งามคักค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนื้อมันยังแน่นอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสิบ่เอามันล่ะค่ะ เนื้อนะ พุ้นนะ เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ ขาก็แข็งอยู่ค่ะ แต่ว่าให้เพิ่นเป็นเชื้อซะ แก่คักแล้ว เพิ่นแก่แต่ว่าบ่ทันเฒ่าค่ะ เปรียบคนก็สิประมาณวัยกลางคนจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ เนาะ มึงฮังเผิ้ง อันนี้ก็เอิ้นเห็ดเผิ้งใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดสเตนซบนะคะเนาะ ภาษานอร์เวย์เอิ้นสเตนซบ เพิ่นอยู่นี่แหละค่ะ ออกแต่โดนแล้วจ้ะ พุ้น เมื่อจนว่ามันเฒ่าพุ้น พุ้น ละลายหมดจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาเก็บจักเทื่อหลาย แต่เก่าแถวนี้นี่หัวแดงแก่วายพี่น้อง แม่นหมดเลยนี่ พุ้นจ้ะพี่น้อง พุ้น โจโก้จะเก้อยู่พุ้น พุ้น เป็นสายพุ้นค่ะ โอ้ มาออกอยู่พี้ตัวนี้ ไปกันค่ะ โอ้ งามค่ะ โอ้ย งามคักแท้วะ โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าดโถพี่น้อง แก่นเนื้อแน่นเลยค่ะ แน่นขนาดเลย ดอกหนึ่ง งามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ เน่าแล้ว ขาเปื่อยแล้วนี่ ได้แต่ดอก บ่ได้จ้ะพี่น้องดอกนี่ เสียดายเนาะ มึงเนี่ย เฒ่าจ้ะพี่น้อง เปื่อยหมดแล้ว ละลายหมดแล้ว เปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เอาไปไว้เป็นเชื้อ พุ้นบ่ได้คือกันจ้ะ พุ้น เปื่อยหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ ลุ้นดอกนี้ โอ้ นี่ก็บ่ได้จ้ะ นี่นะ เสียดายจ้ะพี่น้อง พุ้น เฒ่าไวแท้บุ ดอกนี้ เฒ่าแล้วเด้อ บ่ได้จ้ะพี่น้อง เฒ่าหมดแล้ว ไว้เป็นเชื้อ แม่นหมดเลยค่ะ เฒ่าแล้วก็ละลายหมดแล้วพุ้นน่ะ เปื่อยหมดแล้วพุ้น โยหมดแล้วพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่ง สองดอก สามดอกค่ะ สี่ดอกพี่น้อง ที่จุ่มเดียวกัน หาดอกอ่อนๆจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง ดอกนี้เอายากจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง เหยียบบ่รู้โตเลย ขึ้นใหม่ๆก็มีจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เนาะ โอ้ โอ้ เสียแล้วค่ะพี่น้อง ได้ยากเลยดอกนี่ ขาหักแล้ว ขาขาดแล้ว เนี่ย ว่ามันเนื้อบักพร้าวโลด โอ้ งามคัก ขาดพุ่นไหม มีในหินเนาะพุ่นเนาะ ดอกมัน โอ้ จิ้มเอาพุ่นนะ โอ้ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ในเหลี่ยมหิน มันขาส่วนหนึ่ง เนื้อขาวจั๊วะเลย ดอกหนึ่งจ้ะ ใหม่ๆเลย งามจ้ะ ดอกนี่ สวย งามๆ พี่น้อง แกงแซ่บจ้ะ ดอกน้อยๆ ดอกนี้จ้ะ อ่อนๆ นี่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันอันนี้แล้ว มันนิ่มแหมจ้ะ อันนี้ก็แก่แล้วนี่ เอาบ่ได้แล้ว ดอกนี้อ่อนๆ อยู่ แต่มันนิ่ม เสียดายจ้ะ นิ่มแล้ว พุ้นพี่น้อง ตั้งโกโจอยู่ถนนพุ้น นี่ก็เฒ่าแล้ว เฒ่าจนเปื่อยละลายหมดแล้วโลด โอ้ เสียดาย เปลี่ยนศพเด้อค่ะนี่ พี่น้อง กำลังแตกขึ้น อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเผาะเบื่อค่ะ เห็ดเผาะเบื่อเนาะ กินบ่ได้ งาม ดอกนี้งามจ้ะพี่น้อง สองดอก ดอกงามๆ ได้ดอกแฝดมาพร้อมพี่น้อง สองดอก งามๆ งามค่ะคุณ เห็นบ่คะ สวย พุ้นพี่น้อง ดอกบักใหญ่พุ้น นี่ก็เปื่อยแล้ว พุ้นพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่งอยู่ต้นไม้พุ้น เดี๋ยวมึงดอกนั้น โอ้ นี่ดอกนี้ได้ค่ะ นี่ดอกนี้ได้พี่น้อง งามๆ เลย กาดขายาว เนื้อแน่นๆนะพี่น้องคุณนะ ขาก็ขาวจั๊วะเลยค่ะ โอ้ งามค่ะคุณ ป๊าดโถคุณนะ โอ้ ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง มึงค่ะ ป๊าดโถคุณนะ งาม สวยงามมาก บ่ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อ ไว้เป็นเชื้อค่ะ เก็บขึ้นมาบ่แม่นหยังเด้อค่ะ ให้เพิ่นปีหน้าให้เพิ่นได้ออกอีกนะ งาม จะได้เป็นเชื้อเกิดปีหน้าอีก ได้เก็บอีก ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง ไปเก็บมาเมื่อกี้ อย่างงามเลยค่ะ สวยงาม <laughs> สเตนศพจ้ะพี่น้อง นี่ก็เฒ่าแล้วค่ะ เอาไม่ได้แล้วพี่น้อง ถากหลาย เฒ่าแล้ว ดอกสุดท้ายก่อนกลับบ้านจ้ะพี่น้อง อุ้ย พุ่นน่ะ งามค่ะค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย คนทำงานต่างแดนเนาะค่ะเนาะ ระหว่างก็หาเก็บเห็ด ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยด้วยจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า